เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมไอธารารีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดเพชรบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อยกระดับชุมชนท้องถิ่นด้วยนวัตกรรมรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดโดยสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรเข้าร่วมการอบรมจำนวน 83 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะในด้านกระบวนการวิศวกรสังคม ได้แก่ทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผล ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้ เพื่อแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน เกิดการพัฒนาทักษะในการเป็นที่ปรึกษาวิศวกรสังคม สามารถประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในการปฏิบัติงานจริง และสามารถนำองค์ความรู้หรือนวัตกรรมที่มีอยู่ ไปใช้ประโยชน์ในการส่งเสริม พึ่งพาตนเอง และจัดการตนเองได้อย่างยั่งยืน